อีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ Western Action RPG ที่สร้างรากฐานเอาไว้มากมายให้กับเกมในยุคต่อๆมา โดยเฉพาะกับเกมแนวมุมมองแบบ Isometric Top Down และถือเป็นอีกหนึ่งภาคจากแฟรนไชส์อันดับต้นๆของวงการที่อยู่ในใจของแฟนๆ และการถูกชุบชีวิตกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่อัปเดตงานภาพเท่านั้น แต่ยังปรับ Quality of Life และการบังคับบนเครื่องคอนโซล นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับ DLC Lord of Destruction และอื่นๆอีกมากมาย ก็มาดูกันว่าการกลับมาหลังจาก 21 ปีผ่านไป เกมนี้ยังควรค่ากับคำว่า just one more run หรือขออีกสักรอบอยู่หรือเปล่า ใน Diablo II Resurrected Review
Evil has survived.
แม้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นส่วนที่ผู้เล่น Diablo ส่วนใหญ่ให้ความสนใจน้อยกว่าด้านอื่นๆ แต่ก็ถือว่าช่วยสร้างโลกในเกมให้ดูหนักแน่นขึ้น และใน Diablo 2 ยังทำออกมาได้น่าสนใจไม่น้อยเลย โดยเรื่องราวใน Diablo 2 นี้จะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ภาคแรก ที่ผู้กล้าพยายามที่จะกักขังปีศาจ Diablo ไว้ในตัวเอง ด้วยอัญมณีวิญญาณ แต่กลับถูก Diablo กลืนกินและเข้าควบคุมแทน จนกลายเป็น Dark Wanderer ดังนั้นภาค 2 นี้เราจะได้รับบทเป็นฮีโร่กลุ่มใหม่ ที่กลับมาไล่ล่า Dark Wanderer เพื่อจัดการกับ Diablo นั่นเอง
Followed me at my heels.
Diablo 2 คือเกม Action RPG ที่เราจะได้เลือกเล่นเป็นหนึ่งใน 7 ตัวละครที่มีคลาสต่างกัน และเริ่มต้นเดินทางไปยังโลกสุดแฟนตาซี ต่อสู้กับมอนสเตอร์ และบิวตัวละครด้วยอาวุธ ชุดเกราะ และเวทมนต์ โดยจะเป็นเกม Dungeon Crawler แบบลองผิดลองถูก ทำให้สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆ รวมไปถึงยังสามารถเพิ่มระดับความยากเพื่อ loot ของที่ดีขึ้น ที่ตัวเกมจะประกอบไปด้วย 5 องค์หลักๆ และ 3 ระดับความยาก นอกจากนั้นยังรองรับการเล่นแบบออนไลน์ co-op และ PVP สูงสุด 8 คนอีกด้วย สำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยผ่าน Diablo มาก่อน อาจจะรู้สึกท้อแท้ด้วยปริมาณและชนิดของไอเทมจำนวนมหาศาลที่สามารถ loot ได้ และแม้ว่าจะมีการปรับ Quality of Life ขึ้นมาบ้าง แต่ก็ต้องใช้ Learning Curve สูงอยู่ดี ทั้งการเลือกคลาสและวิธีการ build แต่ละคลาสที่ผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องอ่านตัวหนังสือมากมาย จนไปถึงหาไกด์อ่านตามอินเทอร์เน็ตเลย และในเวอร์ชัน Resurrected นี้ยังมีการนำเอาระบบที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน DLC Lord of Destruction อย่าง Runeword มาใส่ให้กับตัวเกมอีกด้วย โดย Rune จะถูก drop จากมอนสเตอร์และสามารถนำมาสวมใส่ให้กับช่องของอุปกรณ์ เพื่อสร้าง Runeword ที่ Runeword นี้จะเป็นการช่วยเพิ่มความสามารถพิเศษให้กับเกียร์หรือของสวมใส่ ที่จะช่วยให้การ grinding และ build ตัวละครรวดเร็วขึ้น เช่น ได้รับเงินเพิ่มขึ้น 300%จากการจัดการมอนสเตอร์เป็นต้น แน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญของ Diablo 2 Version Resurrected นี้ คือการทำกราฟิกใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ฉาก cutscene แบบ cinematic ในทุกๆองก์ ที่อลังการงานสร้างมากๆ gameplay ที่ยกเครื่องจาก 2D ดั้งเดิมมาเป็นแบบ 3D ที่ช่วยให้เกมดูมีมิติมากขึ้น เอฟเฟกต์สวยงาม และที่สำคัญคือแสงและเงาที่ดูสมจริงสุดๆ ที่ทั้งให้อารมณ์เกมแบบ modern ผสมกลิ่นอายเกมเก่าแบบ nostalgic ไปพร้อมๆกัน นอกจากนั้นยังมีกิมมิคให้ผู้เล่นสามารถเลือกสลับกราฟิกแบบเก่าและใหม่ได้ตลอดเวลาอีกด้วย ไม่ใช่แค่งานด้านภาพที่ถูกยกเครื่องใหม่ แต่ใน Resurrected ยังมีการอัปเกรดงานด้านเสียงใหม่ทั้งหมด ทั้งระบบเสียงที่รองรับแบบ Surround Soundtrack Sound Effect ที่ถูก Remaster ให้คมชัด และมีมิติมากขึ้น ที่เข้ากับงานด้านภาพแบบลงตัวมากๆ แกนหลักของ Diablo 2 ยังคงอยู่ในเวอร์ชัน Resurrected นี้ ทั้ง gameplay ที่เป็นแบบ Action RPG Hack and Slash ที่อาจจะดีสำหรับแฟนหน้าเก่า แต่ก็อาจจะรู้สึกว่าล้าสมัยไปสักหน่อยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ทั้ง mechanic ในการเล่นหลักๆ ที่แทบจะเหมือนเดิม balance ความสมดุลระหว่างคลาสและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ยังคงเหมือนต้นฉบับ ไปจนถึงระบบการบริหารจัดการ Inventory ที่ยังคงน่าปวดหัวอยู่เช่นเคย ที่ไม่สามารถเลือกเรียงลำดับได้ ต้องทำการย้ายแบบ manual เอง และไอเทมที่ drop ตามฉากมากมาย ที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ในฉากเต็มไปด้วยตัวละครศัตรูและเอฟเฟกต์ต่างๆ แผนที่ที่ไม่สามารถซูมเข้าออกได้ รวมไปถึง performance ที่มีทั้ง drop และ lag สุดๆ เมื่อมีเอฟเฟกต์และ object เยอะๆ โดยเฉพาะเวลาเล่นออนไลน์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเกมจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรในเวอร์ชันนี้เลย เพราะ Resurrected มีการเพิ่ม Quality of Life เข้ามา ให้ผู้เล่นสะดวกสบายมากขึ้นอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บไอเทมบางอย่าง และเงินให้แบบอัตโนมัติเมื่อเราเดินผ่าน แต่พวก potion หรือเกียร์นั้นก็ยังต้องกดหยิบเองอยู่ดี และระบบการแชร์หรือย้ายไอเทมไปยังตัวละครอื่นๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้นกว่าเวอร์ชันต้นฉบับ รวมไปถึงเพิ่มเนื้อที่เป็น 300 สล็อตเลย Diablo II Resurrected นั้นรองรับ Cross Progression หรือสามารถถ่ายโอนเซฟไปเล่นต่อในทุกๆ แพลตฟอร์มที่เรามีได้ แต่เราก็ต้องซื้อเกมสำหรับแพลตฟอร์มนั้นๆก่อน และอีกสิ่งที่น่าเสียดายคือตัวเกมยังไม่รองรับการเล่นออนไลน์แบบ cross platform
Let the way to hell be open.
Diablo II Resurrected คือการ Remaster ที่เต็มไปด้วยศรัทธาของทีมงานที่มีต่อเวอร์ชั่นต้นฉบับ ที่ถือว่าเคยวางรากฐานให้กับวงการได้อย่างแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นแก่นของเกม ทั้ง game design และ gameplay ที่ยังคงเหมือนเดิมเมื่อ 21 ปีที่แล้ว จะมีการปรับปรุง Quality of Life เข้ามาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นเกมสมัยใหม่ หรือผู้เล่นที่ไม่คุ้นเคยจะเข้าถึงได้ง่ายๆ กราฟิกและ sound ที่อัปเกรดขึ้นมาได้อย่างดี ที่ทั้งทันสมัยและ nostalgic ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าจะมีปัญหาด้านเทคนิคให้พบเห็นอยู่บ้าง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม Diablo 2 ที่ถูก Resurrected ชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่ดี ทั้งแฟนๆ ที่อยากจะหวนคิดถึงความหลังวันวานหรือแฟนๆ เกม Western Action RPG หน้าใหม่ๆ ที่อยากจะสัมผัสเกมในตำนานเกมนี้ และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Diablo II Resurrected พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ